โซดา โซดา เดี๋ยวมันทุ่ม ไอ้โซดา บีบคอเลยเนี่ยบีบคอ แต่ถ้ามือนั่นจะบาปมันที่ไหน ไอ้โซดา เดี๋ยว มันทำไมเล่า
เดินไปเลยมันไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยว โซดา โซดา ไม่ยอมไปหาใครอีกโก <laughs> แม่
เลื่อยอะไรเลื่อยแบบไอ้เทพอะเหรอ
แม่ แพะอาบลูกให้เอ้ยแม่แกะ
ถัก ถักเลื่อยแบบไอ้เทพป่ะ
มันเป็นเลื่อยไฟฟ้า
อาบน้ำให้แกะ
เลื่อยไฟฟ้าถ้าใช้ปลั๊กเสียบเหรอ
โซดา โอ้ย
มันก็ไม่แพงนะ
มันเป็นของเก่าเหรอ
มันจะใช้แบตเตอรี่ไง
พอแล้วไงพอ จะได้รู้ พอแล้วไง
เดี๋ยว อาบน้ำอาทิตย์ละกี่ครั้งเนี่ย
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
โอ้โห
มันโม่เลย
<laughs> มันไม่ใช่กำไร
ไม่ 30 โลไปแล้วรู้เนี่ย ซุปมะเขือไอ
ล้างหน้าด้วยดิล้างหน้าด้วย หน้าล้างให้มันด้วยน่ะ
เอาดำน้ำ
เอามาทางนี้ที่เขากำลังถ่ายหันหน้ามาทางนี้จับเอาหน้าจุ่ม
เอาดำน้ำ
เอ้ยอย่าไปกดอย่างนั้นเดี๋ยวมันเข็ดเอ๊ะไอ้นี่ ไป พาแกะไปเลี้ยง <laughs> เด็กเลี้ยงแกะ เฮ้ย เฮ้ย ขายฉีไหม โซดา โซดา
มันหิวอะไรขนาดนั้นนะ
ยินยิน ยิน เรียกมันเลย
โซดามานี่